สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้ชวนคุยเรื่องของ ตัวผู้เล่นฟอร์มดีครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสีเสื้อของยูไนเต็ดตอนนี้นะครับนั่นคือมาคัสแรชฟอร์ดครับเมื่อคืนแรชฟอร์ดทำประตูให้กับแอสตันวิลล่าได้สำเร็จนะครับในเกม FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่เล่นกับเปรสตันนะครับทั้ง ยิงประตูเบิกร่องนะครับแล้วก็มีจุดโทษให้กับวิลล่านะครับจากเมื่อคืนก็ช่วยให้วิลล่านั้นไล่ถล่มเอาชนะเปรสตันได้ 3-0 ผ่านเข้าสู่รอบรองของ FA ครับปีนี้ได้สำเร็จนะครับคราวนี้ผมจะชวนทุกคนคุยว่าเมื่อแรชฟอร์ดฟอร์มแบบนี้เนี่ย แฟนผีมองยังไง นะครับ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าแน่นอนฮะค่าตัวของแรชฟอร์ดที่แมนยูจะได้กลับมาก็เป็นตัวเลขแบบเขียวแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ขึ้นมาจากระบบอะคาเดมี่ของทีมนะฮะแฟนผีอยากได้คืนหรือเปล่าหรือว่ามองว่ายังไงบ้างอ่ะเม้นคุยกันนะครับอ่ะอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมหยิบมาฝากกันในคลิปนี้นะครับนั่นคือข่าวคราวตลาดซื้อขายโดยเฉพาะในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาผมเล่าเรื่องโอซิเมนไปเยอะเลยนะครับวันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของโยเคเรสมาฝากนิดนึงครับเพราะว่าโยเคเรสไม่ใช่เพียงแค่ เป็นหนึ่งใน list นะครับของผู้เล่นกองหน้าของแมนยูที่แมนยูอยากจะได้ในช่วงซัมเมอร์ แต่ก็ต้องบอกว่าเขาเองก็เนื้อหอมนะครับแล้วก็มีหลายทีมที่อยากได้โยเคเรสไปร่วมทีมเหมือนกันและหนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลครับในคลิปนี้เราสู่กันฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันเช่นเคยนะครับฝากร้านค้าของ w a d i x เอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจเสื้อผ้าทีมชาติไทยเสื้อ oversize ทีมชาติเข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างนี้ได้เลยนะครับเอาไว้ใส่หล่อๆได้นะครับเสื้อ oversize ทีมชาติปีนี้เวอร์ชันล่าสุดหล่อมากนะครับ อ่ะมาทุกคนครับมาคุยกันนะครับวันนี้ผมชวนทุกคนคุยเรื่องของการชุบชีวิตใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ดที่วิลล่าพาร์คนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าฟอร์มของแรชฟอร์ดในช่วงโค้งท้ายๆนะครับก่อนที่จะ เรียกว่าถูกรูเบนอโมริม drop ไปนะครับฟอร์มของเจ้าตัวก็ไม่ได้ดีเลยนะครับแล้วก็แฟนผีก็น่าจะรู้สึกส่วนใหญ่เนาะนะครับผมว่าก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆกันว่าวิธีเล่นของแรชฟอร์ดมันดูสังกตายไปยังไงไม่รู้นะครับจังหวะปล่อยจอยจังหวะอะไรต่างๆนานาที่เขาถูกพูดถึงมาตลอดนะครับในช่วง โค้งท้ายๆก่อนจะปล่อยยืมไปนะครับคราวนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้แรชฟอร์ดไปชุบชีวิตใหม่ที่วิลล่าพาร์คนะครับ ภาพรวมของการไปเล่น อยู่ในถิ่นวิลล่าพาร์คในยุคของอูไนเอเมรี่ก็คือ ยึดโยงในระบบ 4-2-3-1 นี่แหละนะครับก็เป็นระบบที่แมนยูเคยเล่นกันมาอย่างว่ายาวนานก่อนหน้านี้เนาะนะครับก่อนจะมาปรับเปลี่ยนในยุคของ จริงๆจังๆแบบหน้ามือเป็นหลังมือในยุคของรูเบนอโมริมคือ 3-4-3 นะครับ แรชฟอร์ดก็ได้เล่นประจำการในตำแหน่งกราบซ้ายที่เขาถนัดนะครับ ช่วงแรกๆที่ไปอาจจะยังไม่ใช่ตัวจริงทั้งเรื่องสภาพร่างกายด้วยการที่ไม่ได้มีเกมนานนะครับ คราวนี้พอเริ่มถูกปล่อยลงเป็นตัวสำรองนะครับได้รับโอกาสเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีแอสซิสต์นะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้ เป็นยึดเป็นตัวจริงของวิลล่าได้นะครับ กลายเป็นว่า วิลล่าก็เจอสูตรแล้วก็เจอสัดส่วนที่ลงตัวคือมันมาคลิกมาจะเอ๋ลงตัวกันพอดีในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนะครับ โอลิวัตกินตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้ามีแรชฟอร์ดฝั่งซ้ายผมเอาภาพรวมๆราวๆนี้เนาะแรชฟอร์ดฝั่งซ้ายอาเซนซิโอฝั่งขวานะครับมอร์แกนโรเจอร์สเล่นตัวกลางนะครับก็ทำให้4เกมรุกเนี้ยเป็นอาวุธใหม่ของอูไนเอเมรี่ที่มาประกอบร่างกันได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมพอดีนะครับแล้วมันก็ลงตัวมากๆนะครับ คราวนี้เนี่ยคู่กลางอาจจะเป็นแม็กกินจะเป็นเตเลมันส์อะไรคือมันแข็งแรงแล้วก็ลงตัวหมดนะครับ 5-6 คนตัวบนเนี่ยนะครับ คราวนี้มาเจาะตรงที่มาคัสแรชฟอร์ดครับผลงานของเจ้าตัวกับ วิลล่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราจะเอาประตูก่อนนะเอาประตูนะครับนั่นก็คือการเริ่มนับหนึ่งกับวิลล่าได้จากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนั่นคือการยิง2ลูกใส่เปรสตันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในสีเสื้อของวิลล่าเนี่ยแรชฟอร์ดมีผลงานมาเรื่อยๆคือแรชฟอร์ด เราต้องบอกแบบนี้ครับ แรชฟอร์ดผลงานของเขากับวิลล่าจะไม่เหมือนกับผลงานของเจดอนซานโชกับเชลซีนะครับ ดังนั้นที่ผมกำลังจะพูดคือมันเป็นเชิงบวกทั้งในแง่ของตัวนักเตะด้วยนะครับแล้วก็ไปในแง่ของสโมสรด้วยนะครับ แรชฟอร์ด มีตัวเลขมาเรื่อยๆมีแอสซิสต์มาก่อนนี่คือเขายังยิงไม่ได้นะครับแต่ก่อนนี้เขาเรียกว่าวิธีการเล่นเนี่ยหรือสไตล์ก็ต่างออกไปจากตอนที่เล่นอยู่กับยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างลากเลี้ยงจี้ยิงตัดในกดก้มหน้าก้มตายิงนะครับก็จะเป็นในลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ แต่พอมาอยู่กับวิลล่า คือด้วยความที่หนึ่งอาจจะเป็นผู้มาใหม่สองไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ขึ้นมาตั้งแต่เป็นที่ของเขานี่คือบ้านของเขาอะไรแบบนี้นะครับไม่รู้นะผมมองอย่างนั้นนะครับพอเป็นกับแมนยูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือเขาได้มันอยู่ ในการควบคุมมันอยู่เกมมันเป็นของเขาสามารถเป็นของเขาได้ซึ่งเขาทำมาเขาสร้างมาเขาเล่นแบบนี้ตั้งแต่เขาขึ้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ คราวนี้ พอถึงวันหนึ่งแล้วแรชฟอร์ดทำแบบนั้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้นะครับ สิ่งที่เคยทำได้จังหวะต่างๆมันก็หดหายไปเลี้ยงก็ติดลากก็ติดอะไรแบบนี้นะครับการย้ายทีมมันก็เป็นการหาบรรยากาศใหม่ๆโมเมนตัมใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆซึ่ง สิ่งแวดล้อมใหม่ๆตอนนี้มันกำลังส่งเสริมแรชฟอร์ดด้วยนะครับยิงประตูในเกมเปสตันเมื่อคืนก่อนหน้านี้อย่างในเกม FA คัพกับคาร์ดิฟเขาก็ยิงนะไอ้ขอโทษนะเขามีแอสซิสต์นะครับคือ มีผลงานที่น่าชื่นใจมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับ อย่างในพรีเมียร์ลีกที่เล่นกับวิลล่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ย้อนกลับไปในเกมกับเชลซีเจ้าตัวก็มีแอสซิสต์2ลูกนะครับ อย่างในรายการฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่เจ้าตัวลงสนามในสีเสื้อของวิลล่าในวันที่เล่นกับแคปบูชเขาก็มีแอสซิสต์นะครับ ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ ผลงานของแรชฟอร์ดกับวิลล่าเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ คือ มันไม่ใช่มาเป็นพลุมาแล้วก็หายนะครับมาแล้วก็ซึมๆไปนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่กำลังดีเลยนะครับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อวิลล่าก็ต้องการคุณภาพของแรชฟอร์ดทั้ง FA คัพก็ยังอยู่ UEFA Champions League ก็ยังอยู่พรีเมียร์ลีกอาจจะอันดับยังไม่ค่อยสวยแต่ว่ายังอยู่ในข่ายที่จะไต่ขึ้นมาเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากขนาดนั้นนะครับ ภาพรวมถ้าเกิดว่าเราดู stat ของแรชฟอร์ดกับวิลล่านะครับ ขาขึ้นเลยนะครับเรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นเลย สร้างโอกาสเนี่ยตอนที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดนะทุกคนเขาสร้างโอกาสได้แค่ 1.3 ครั้งต่อเกมแต่กับวิลล่าตรงกันข้ามเลยครับเขาสร้างโอกาสได้ถึง 3.1 ครั้งต่อ 1 เกมสร้าง big chance นะโอกาสสำคัญสำคัญในเกมที่มันจะแปรเปลี่ยนเป็นประตูเนี่ยกับแมนยูก็ทำได้เพียงแค่ 0.4 ครั้งต่อเกมกับวิลล่าก็ทำได้ 1.4 ครั้งต่อเกมนี่ค่าเฉลี่ยนะครับเอาแอสซิสต์บ้างกับยูไนเต็ดนะครับอันในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับเทียบกันนะครับ ไปอยู่กับวิลล่าเขาทำได้ 0.8 ครั้งต่อเกมครับในขณะที่กับแมนยูเขาทำได้ 0.2 ครั้งต่อเกมโอกาสยิง 2.2 ครั้งต่อเกมในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในสีเสื้อของวิลล่าเขามีโอกาสยิง 3.1 ครั้งต่อเกมสัมผัสบอล 44.2 ครั้งต่อเกมในสีเสื้อของยูไนเต็ดไปอยู่กับวิลล่าเขาได้สัมผัสบอล 68.5 ครั้งต่อเกมการผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายนะครับกับแมนยูเนี่ย 3.4 ครั้งต่อเกมส่วนกับแอสตันวิลล่าถึง 8.2 ครั้งต่อเกมครับคุณผู้ชมครับนี่คือ stat ของแรชฟอร์ดในซีซั่นนี้ซึ่ง นับเฉลี่ยต่อ 90 นาทีในทุกรายการของซีซั่นนี้ เทียบในสีเสื้อของยูไนเต็ดกับเทียบในสีเสื้อของวิลล่าจะเห็นว่ามันแตกต่างกันแบบสุดขั้วสุดกู่นะครับถามว่ามันต่างกันตรงไหนต่างกันยังไงบ้างก็แน่นอนมันมีหลายปัจจัยครับทุกคนครับ ระบบการเล่นก็ไม่ใช่ในสิ่งที่แรชฟอร์ดเล่นมาตลอดนะครับ ปัจจัยแวดล้อมเรื่องของเพื่อนร่วมทีมนะครับการทำงานร่วมกันวิธีการระบบก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงต้องบอกว่านี่คือช่วงเวลาขาขึ้นของแรชฟอร์ดกลับมาแล้วจะถามว่า จะกลับมาแล้วจะอยู่อย่างยาวนานหรือเปล่าตรงนี้จะเป็น prime ของแรชฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเรายังไม่รู้แต่สิ่งที่แฟนผีรู้คือ ถ้า แรชฟอร์ดมาฟอร์มดีในช่วงโค้งท้ายกับวิลล่าแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะสามารถปล่อยแรชฟอร์ดออกไปแบบได้สตุ้งสตางค์แบบเป็นกอบเป็นกำจากค่าตัวที่มีออกมาว่ามันอาจจะอยู่ที่ราวๆ40 ล้านปอนด์ ถ้าเกิดว่าวิลล่าจะซื้อขาด ก็ไม่แน่ ว่า มันอาจจะมากกว่า40 ล้านได้ไหม <laughs> แฟนผีบอกว่าขอมากกว่า40 ล้านสักหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่าถ้าถามผมนะอันนี้ต้องบอกความเห็นส่วนตัวก่อน ถ้าฟอร์มดีแบบนี้ดึงกลับมาดีไหมครับ ผมก็จะบอกว่าอย่าดึงกลับเลยนะครับ คือ เรียกว่าอะไรดี ช่วงชีวิตหรือว่าช่วงวัยไทม์ไลน์ของการเล่นบางครั้งบางหนหรือว่า บางนักเตะก็จะเหมาะกับบางทีมแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับบางทีมซึ่งผมว่า อย่างแรชฟอร์ดตอนนี้กับแมนยูผมว่าเขาอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาแล้วนะครับมันถึงเวลาที่แรชฟอร์ดต้องออกจาก comfort zone แล้วต้องไปหาความท้าทายใหม่ๆแล้วนะครับในโลกฟุตบอลที่เจ้าตัวกำลังเผชิญอยู่เพราะว่าด้วยช่วงวัยตรงนี้เนี่ยแรชฟอร์ดยังมีโอกาส peak ได้อีกพอสมควรมันก็เหมือนกับสกอตต์แม็กโทมิเนที่ไปได้ดีกับนาโปลีทุกคนก็ลักษณะเดียวๆกันผมว่า พอก้าวออกจาก comfort zone ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอยู่ในโลกฟุตบอลใหม่ๆระบบใหม่ๆหรือว่าโค้ชใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆมันก็ทำให้ บางครั้งบางหนฟอร์มเดิมๆความมั่นใจเดิมๆกลับมาพอกลับมามันก็เป็นแบบนี้ใครดูวิลล่าบ่อยๆจะเห็นว่าถ้ายังไม่ได้เอาแบบที่เริ่มต้นยิงจากเมื่อคืนในเกมกับเบรสตันนะก็จะเห็นว่าแรชฟอร์ดโอ้โหจังหวะการจ่ายจังหวะการ assist บางครั้งบางลูกเนี่ย assist แบบ one touch ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เบิ้ลยัดเข้าในให้กับมาโกอาเซนซิโออะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วที่แรชฟอร์ดทำฟอร์มได้ดีเพราะว่าถ้าทำฟอร์มดีแมนยูก็สามารถเรียกราคาจากแรชฟอร์ดในอนาคตได้นั่นเองนะครับและอีกคนหนึ่งอย่าเพิ่งลืมนะอันโตนี่นะครับก็ไปได้ดีกับเบติสดังนั้นในซีซั่นหน้าในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแมนยูต้องการเรียกว่าระดมทุน นะครับการได้เงินจากแรชฟอร์ดการได้เงินจากเบติสหรือแม้กระทั่งว่าการที่จะต้องได้เงินจากซานโชเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับอ่ะนี่คือเรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะที่หยิบมาฝากกันครับทุกคนครับมองยังไงบ้างพูดคุยกันได้เลยนะฮะคราวนี้มาดูอีกเรื่องนึงที่ผมเกริ่นเอาไว้นั่นคือเรื่องของวิกตอร์โยเคเรสนะครับ โยเคเรสเนี่ยเป็นหนึ่งใน target นะครับเป็นหนึ่งใน list ของยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าข่าวช่วงหลังชื่อของโอซิเมนจะเป็นชื่อเบียดเบียดขึ้นมากับโยเคเรสนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าแมนยูก็ไปกาชื่อโยเคเรสออกก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าว่า คู่แข่งของแมนยูมีเยอะครับ โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่ก็เหล่ๆโยเคเรสเหมือนกันนะครับ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวเดวิดออนสตีนครับออนสตีนบอกว่าอาร์เซนอลกำลังมองหาตัวเลือกที่เป็นกองหน้าคนใหม่และโยเคเรสก็เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆคืออาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่เราทราบกันตอนนี้ปัญหาของพวกเขาคือเขาไม่มีศูนย์หน้าตัวเป้านะครับและเป็นปัญหาของทีมเรียกว่าคารากาซังเลยตอนนี้นะครับ ตามข่าวบอกว่า อันเดรีย แบร์ด้านะครับที่เป็นผอ.กีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลเนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นแฟนตัวยงของโยเคเรสมานานแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในเนื้อข่าวบอกว่า อาร์เตต้าก็ยังคงชื่นชอบในตัวของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแต่นิวคาสเซิลไม่มีแผนในการที่จะปล่อยอีซักออกจากทีมหากจะซื้อ จ่ายเงินมหาศาลครับเพื่อไปซื้อตัวอีซักเข้ามา ในขณะที่เบนจามินเซสโก้นะครับก็อยู่ในข่ายที่กำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับแต่เซสโก้เองก็ได้รับความสนใจกับหลายๆทีมเนาะในยุโรปดังนั้นเนี่ยโยเคเรสจึงมีความเป็นไปได้มากกว่าสำหรับแผนการในการเสริมทัพเสริมทีมของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นะครับ แล้วย้อนกลับมาที่แมนยูล่ะแมนยูยังสนใจโยเคเรสอยู่หรือเปล่าอ้างอิงจากโรมาโน่บอกว่าโยเคเรสยังคงเป็นหนึ่งในชื่อที่อยู่ใน list การเสริมทัพเสริมทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการ เดินเรื่องหรือว่าดำเนินการใดๆนะครับก็ต้องรอดูว่าแมนยูเนี่ยจะมีการอนุมัติงบประมาณออกมาเมื่อไหร่ซึ่งตอนนั้นก็จะเข้าใจและก็อ่านภาพได้ทันทีว่าแมนยูนั้นมีงบสำหรับกองหน้าแบบไหนกี่ตังนะครับมากน้อยขนาดไหนประมาณนี้นะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดเรื่องของ วิกตอร์โยเคเรสนะครับศูนย์หน้าฟอร์มฮอตจากสปอร์ติ้งอดีตศิษย์เก่าของรูเบน อาโมริมนั่นเองนะครับทุกคนมองยังไงบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดอย่างอ่านความเห็นของทุกคนนะครับอ่ะมาเม้นมาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ ทิ้งท้ายส่งท้ายคลิปนะครับก็ขอขอบพระคุณหลายท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนช anel ของ Fluke Family นะครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับมาจอยพูดคุยกับเรานะครับผมเองก็ เรียกว่าต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่จะตอบแทนให้ได้มากกว่าความจริงใจและที่สำคัญก็คือว่าผมก็จะอัพคลิปนะครับให้สมาชิกของช่องนั้นได้ดูก่อนนะครับได้ดูก่อนใครในทุกๆเช้าที่มีคลิปของ Fluke Family นะครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับอยากสนับสนุนช anel ของ Fluke Family นะครับก็กดปุ่มจอยด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ50 บาทต่อเดือนนะครับผมมีสิทธิพิเศษเรื่องของการอัพคลิปให้ดูก่อนใครนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ